การให้คุณค่าสิ่งใดจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราครับ พระคัมภีร์ได้สอนคริสเตียนอย่างไรในการวัดคุณค่าสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ พระเจ้าให้เราเองมีพระพรฝ่ายธรรมชาติหลายอย่าง พระเจ้าอวยพรเราเรื่องงาน พระเจ้าอวยพรเราเรื่องเงิน พระเจ้าอวยพรเราเรื่องต่างๆ พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้าอวยพรเราฝ่ายกายภาพ เพื่อให้เรานำมาสนับสนุนฝ่ายวิญญาณของเรา วันนี้เราจึงต้องสำรวจว่าเอ๊ะชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่พระเจ้าอวยพระพร และจะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้เป็นพรต่ออาณาจักรของพระเจ้าสูงสุด เพราะถ้าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นไม่ได้เป็นพรต่ออาณาจักรพระเจ้า สุดท้ายพระเจ้าจะให้หายไป บางท่านเกิดในตระกูลดี พ่อแม่ดี การศึกษาดี มีฐานะ พี่น้องสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี ให้เอามาใช้ในงานของพระเจ้า ดังนั้นเองพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ที่เรามี แต่ไม่ได้มีเพื่อพระเยซูคริสต์สิ่งนั้น ขาดทุนชีวิตครับ เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านี้ ดึงไว้ไม่ให้มาหาพระเจ้า ดึงไว้ไม่ให้เดินกับพระเจ้ามากขึ้น ดึงไว้ไม่ให้รับใช้พระเจ้ามากขึ้น พี่น้องโลกนี้อย่าไปยึดติดกำไว้หลวมๆครับ แต่จงยึดติดพระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องที่รักครับ พระเยซูคริสต์นั้นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งสารพัดได้พระเยซูก็ได้ทุกสิ่งเอเมนไหมครับ คริสเตียนบางคนอาจจะมีระบบคุณค่าที่ผิด รู้ว่าสิ่งในโลกไม่มีคุณค่าเพียงพอก็ยังไม่ยอมสละ ไม่ยอมทุ่มเทชีวิตให้กับแผนการของพระเจ้า ดังนั้นจึงมีข้อแม้ในการรับใช้ตลอด เวลาที่เรามี1วัน 24 ชั่วโมง เราให้พระเจ้ากี่ชั่วโมง ถ้าวันนี้เราเห็นคุณค่าพระเยซู เราจะสละเวลาให้กับพระเยซู วันนี้มาตราชั่งวัดตวงของเราทำงานดีหรือเปล่าครับ หรือเราต้องการมารับมาตราชั่งจากพระเยซู เพราะฉะนั้นที่มาถึงในวันนี้ต้องการเปลี่ยนความคิดของเราทุกคน ไม่ให้มีมุมมองแบบเดิม แต่ให้มีมุมมองแบบใหม่ เป็นมาตรวัดแบบใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมาพระเจ้าเตรียมให้เราเกิดมามีอะไรดีพร้อมก็ตาม วันนี้จงใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อพระเยซูคริสต์